ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment OR บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราทั้ง 4 คนนะคะ ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ
ค่ะ
ในวันนี้นะ เราทั้ง 4 คนนะคะ มาแบบ เขาเรียกว่าเข้ากับสถานการณ์ New Normal นะคะ ก็คือหยุดเดินทางไปต่างจังหวัดชั่วคราวนะคะ
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์โควิดที่กลับมา
อีกระลอกหนึ่ง
เล่นงานประเทศไทยเราอีกระลอกหนึ่งนะคะ ดังนั้นนะคะน้ำพึ่งคิดว่านะคะ พวกเราทุกคนนะคะควรที่จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราเนี่ยออกไปไหนมาไหนเนี่ยแมส
ใช่
สำคัญที่สุดเลย แม้กระทั่งแอลกอฮอล์
ใช่
แล้วก็รักษาระยะห่างด้วย
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ ในกรุงเทพเนี่ยรถก็จะแบบบางตานิดนึง
ใช่
เพราะว่าหลายๆคนเขาก็จะ work from home กัน
ใช่จริง้ค่ะแล้วก็เนี่ยนะอิจฉานะคะคนกรุงเทพสมัยก่อนมากๆเลยนะคะที่แบบว่าเป็นชุมชนที่แบบว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็อาศัยเรือเนาะ
ใช่แล วค่ะ
อืม
แบบไม่ต้องเร่งรีบเหมือนทุกวันนี้
ใช
ดูน่าจะแบบมีความ
่
ใช
สุขเนาะ
่
แต่ว่ารายการเราเนี่ยเคยไปถ่ายชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าคะ
อืม โอ้โหเยอะ
เคยก็มีไปแบบ
เยอะนะ
เลย
หลายแห่งเลย
เยอะเลยจะให้เล่าเลยไหมล่ะ
ใช่
อยากรู้อยากรู้
เอาเลยพี่
ที่แรกเลยก็คือตอนที่คนจีนเนี่ยเขาก็จะมีท่ามาขึ้นใช่ไหม
อืม
ปัจจุบันก็คือชื่อว่าล้ง1919
โอ
อืม
ส่วนภาษาจีนพี่จำไม่ได้
้
ที่ไม่ได้ไปพร้อมกับน้อยที่ไปส่วนตัว
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ตรงนั้นที่มันเป็นแบบว่าจุดแลนด์มาร์คที่แบบว่าถ่ายรูป
อื ม อืม
ของคนกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
แต่จริงๆแล้วมัน
ใช่
แล้วก็
อาร์ตมากๆเลยนะที่ตรงนั้นนะอาร์ต
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันอาร์ตจริง
ก็ยังมีบ้านเก่าของตระกูลหวังหลี
ใช่
ๆอืม
ถูกไหมคะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
พี่จะบอกว่าสมัยตอนช่วงรัชกาลที่4อะนะจะเฟื่องฟูในเรื่องของทางด้านการค้าใช่ไหมแล้วบริเวณตรงนั้นโดยเฉพาะท่าเรือของที่ล้งเนี่ย
บังแล้วนะ อืม
ค่ะ
ก็จะเป็นท่าเรือในการขนสินค้าด้วยเหมือนกันเป็นโกดังสินค้าเป็นอะไรตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็อย่างที่พี่บอกอะนะว่าที่เนี่ยเคยเป็นท่าเรือแล้วก็เป็นท่าเรือที่เก่าแก่ของพระยาพิสารสุภผล ท่าเรือนี้เนี่ยนะคือจะต้องเป็นแบบสำหรับเรือใหญ่ๆสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเรือกลไฟแล้วก็ขนสินค้ามาลงนะเพราะว่าบริเวณนี้เป็นโกดังสินค้าซึ่งมีบทบาทสำคัญของสยามเลยนะ แล้วก็จะรองรับเรือสินค้าต่างๆจากหัวเมืองประเทศต่างๆอย่างเช่นมาลายูสิงคโปร์จีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของการค้าระหว่างไทยกับจีนมากๆเลยล่ะ
ไปที่นี่อะค่ะพี่พึ่งขาน้อยชอบไปขอพรกับศาลเจ้าแม่เหมาโจวอายุ180 ปีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะที่สำคัญยังได้ชมอาคารสถาปัตยกรรมจีนโบราณ2ชั้น ซึ่งมีภาพเขียนลายมงคลแล้วก็วิถีชีวิตชาวจีนอยู่รอบวงกบหน้าต่างค่ะอายุกว่า167 ปีอีกด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะคุณผู้ชมลองไปเที่ยวดูก็ได้ค่ะ
น่าสนใจน่าสนใจ แต่ว่าชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีอีกไหมคะ
โอ้
อืม
มีเวลาให้พี่อีกสักครึ่งชั่วโมงไหม <laughs> จะเล่าเลยมีจ้ะที่น่าสนใจก็คือ ชุมชนกุฎีจีน
ถิ่นเขาเลยโรงเรียนซันตาครูซศึกษา ซึ่ง
อืม
อืม
ชุมชนนี้เป็นชุมชนกุฎีจีนเขามีความเข้มแข็งของชุมชนมาก
อืม
อื
นะคะแล้วก็มีความหลากหลายทั้งทางเชื้อชาติ
ม
ศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นจีนพุทธคริสต์อิสลามโอ้โห
ใช่
อืม
ใครได้มาเที่ยวที่ชุมชนนี้นะชุมชนเดียวเนี่ยได้วัฒนธรรมถึง4ศาสนาเลยล่ะค่ะ
ตายแล
นอกจากนี้นะคะยังมีโบสถ์ซันตาครูซอีกด้วย
้ ว
อืม
หรือวัดกุฎีจีนเนี่ยแหละค่ะเป็นวัดที่พระเจ้าตากเนี่ยได้พระราชทานที่ดินให้นะคะแล้วก็
อืม อืม
สร้างวัด เป็นวัดแห่งแรกเป็นโบสถ์แห่งแรกเลยที่ทำจากไม้แล้วก็
อืม อืม
รู้สึกว่าเขาจะบูรณะไป3รอบแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นไม้เนี่ยเขาจะชุมชนนี้เขาได้มีการแบบว่าไฟไหม้ครั้งใหญ่ของชุมชน
อืม
ทำให้ต้องมีตอนปี 2459 เนี่ยได้มีการสร้างขึ้นมาใหม่เป็นอิฐถือปูนเป็นอาคารเลย
อื ม
แล้วก็ครั้
โอ้โหรู้จริง
งล่าสุดเนี่ยตอนปี 2539 เนี่ยก็คือเป็นครั้งสุดท้ายในการที่บูรณะซึ่ง
อืม
อืม
สวยงามอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เลยค่ะ
รู้จริง
โอ้โห
ใช่อ่าตบมือหน่อย
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าตอนปี
สมกับเป็นคนพื้นที่
2539 เรานั่งอยู่ชั้น
นี่
4 เรียนอยู่ม.3 เห็นเขาบูรณะกันอยู่
โอ้ยมีคนพื้นที่
เหรอ
เห็นมากับตาว่างั้นเถอะนี่
ใช่ เลยเล่าได้
แถมนิดนึงไหนๆก็เป็นคนรู้จักกันแล้วแถมขอแถม
อ่า จ้ะ
คือว่าที่ชุมชนนี้นะคะเขาก็จะเป็นแบบนับถือศาสนาคริสต์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเขาเป็นลูกหลานของชาวโปรตุเกส
อ่าฮะใช่
ซึ่งแบบว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่ รู้จักชื่อนี้ไหม คุณเท้าทองกีบม้า
ทองกีมา
ในเรื่องบุพเพสันนิวาสไง
หรือทองกีบมาใช่แล้ว
ใช่แล้วแม่การะเกดทันใช่ไหมคะ
ทันจ้า
นั่นแหละเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือยังมีเชื้อสายเข้าไปดูนี่จะเห็นสายนามสกุลเลยนะคะ
อ่า
อ๋อ
ที่สืบเนื่องมาอย่างนี้เลย
เหรอแล้วตัวเองไม่มีสมญานามบ้างเหรอตัวเองไป
ตอนเขาไปอะเหรอเขาก็เลยลึกชาติว่าเอ๊ะเหมือนเคยแบบว่าอยู่ที่นั่นมาก่อนไปตามหาญาติตอนนั้นก็ต้องมีชื่อแบบเป็นแบบโปรตุเกสนิดนึงนะคะชื่อว่าปาริเช
ฮะ
ก็คือ
อะไรนะ
ปาริเช
พวกเราเนี่ยพูดถึงเรื่องสถาปัตยกรรมอาคารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมวัฒนธรรมอะไรไปแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของการกินหน่อยอ๋อแถวชุมชนกุฎีจีนเนี่ยนะในเรื่องของอาหารการกินอาหารคาวอาหารหวานเนี่ยนะของเขานี่โอ้โหรสเลิศมากเลย แล้วถ้าเผื่อไปชุมชนนี้แล้วไม่ได้กินนะ ขนมนี้เนี่ยที่จริงเราจะพูดเนี่ยคือขนมฝรั่งกุฎีจีนถือว่าไปไม่ถึงนะจ๊ะน้อยถึงกับเปล่า
อยากจะหัวเราะฮือฮือ
<laughs>
คืออย่างนี้ค่ะพี่น้ำพึ่งขาอย่าเรียกว่าไปชิมเลยน้อยไปชมด้วยล่ะ
โอ้โหมีท่าด้วย
ไปดูเลยว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็คือเป็นลูกหลานที่สืบทอดต่อกันมานะคะ ต้องถือว่ามีความอดทนมาก
อ่าฮะ
มันคือเป็นขนมฝรั่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้อง เพื่อให้มันแบบว่าเหมือนกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยค่ะพี่น้ำพึ่งก็จะ
อ่าฮะ
ก่อไฟจากข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนแบบทำหม้อแกงสมัยโบราณอ่ะบนฝานี่ก็ต้องเอาถ่านร้อนๆวางแล้วทุกคนก็จะต้องอยู่ในนั้น
อ๋อ
แล้วก็ อยู่ค่ะ
นอกจาก
ทนร้อนไม่ไหว
ใช่แต่นอกจากขนม ขนมฝรั่งเนี่ยกุฎีจีนแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีขนมจีนโปรตุเกสแล้วก็ยังมีขนมโบราณที่ชื่อว่าหมูสลงอีกด้วย
อ่าฮะ หมูส
ใช
ลงโหพอ่พูดถึงคำว่าหมูสลงนี้ก็ลง อยากกินขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็วันนี้เนี่ย พี่เนี่ยนะมีเมนูนี้ด้วยล่ะถ้างั้นเราไปทำหมูสลงกินกันดีกว่า
โอเค
จัดไป
จัดไป
เย้
ร่วมเดินทางละไมไปกับ OR บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
นี่ก็คือเมนูหมูสรงที่เราจะทำในวันนี้นะคะประกอบไปด้วย
ใช่แล้ว วิธีการทำของเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเส้นหมี่ซั่ว
ค่ะ
สิ
เพื่อทำเป็นสรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หมี่ซั่วนอกจากผัดได้แล้วเนี่ยตอนนี้ก็มาทำหมูสลงได้อันนี้
นี่คือ
ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบนะในการที่จะทำหมูสลงนะที่สำคัญก็คือจะต้องมีหมูสับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีกุ้งก็ไม่เป็นไรแต่หมูว่าต้องมี
เพราะว่าหมูสโลง
ใช่เพราะมันชื่อหมูไม่ใช่กุ้งสลงไง
ค่ะมาถึงอันนี้
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ อันนี้เนี่ยนะ เป็นกุ้งแต่เป็นกุ้งที่ว่าเราได้ผสมรากผักชีแล้วก็
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมไปเรียบร้อยกับพริกไทยลงไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เอาแต่ไข่แดง
เอาเฉพาะไข่แดง
ล้วนๆไข่ขาวไม่เอานะ
แล้วก็มาถึง
อันนี้ก็คือซอสหอยนางรม
หอย ค่ะ
แล้วก็นี่ก็ซีอิ๊วหรือน้ำปลาอันนี้น้ำปลาเดี๋ยว น้ำปลา
น้ำปลานะคะ
เราเริ่มก่อนเลยนะคะก็คือเราเอาหมูเนี่ยนะคะลง จริงๆแล้วเนี่ยหมูสโลงเนี่ยก็คือเป็นอาหารชาววังอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ
สมัยนั้นจะราคาสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบว่า
จะทำทานกันก็จะแบบ
ก็ต้องเป็นระดับที่แบบว่า
ใช่ค่ะก็จะเป็นพวกขุนนางเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่อยู่
เป็นคนในรั้วในวังซะมากกว่า
ในราชสำนัก ใส่ไอ้พวกเครื่องปรุงลงมาให้หมดเลยทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเราตวงมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
พอเข้าดีแล้วแล้วเราก็สามารถเอามา
ใช่ค่ะ
จะ
ปั้น
พอเรา
ปั้นเหรอคะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
หมูสโลงของชาววังเนี่ยเขาจะปั้นประมาณขนาดนี้จริงๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยว
พอคำไหมคะ
แต่เวลาเราเคยเห็นที่เขาปั้น ขายหรือที่อื่นเดี๋ยวเขาปั้นใหญ่กว่าที่ชาววังทำ
ถ้าปั้นใหญ่มันก็ไม่อร่อยนะ
ก็ประมาณสักขนาดเนี้ย
ก็เปลืองดิ ทางยมมี่จะรอห่มสโลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ชอบเป็นคอสตูมอะค่ะ เราให้กำลังใจนะน้ำมันมันกระเด็นด้วยแหละ
เพราะว่าเราอ่ะ เป็นลูกหลานชาวโปรตุกีสนะคะ
ใช่
ปาริเชก็จะทำการทอด
ชื่อ ปาริเช่
ปาริเชค่ะ นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องลองชิมนะว่าฝีมือของพวกเราเป็นยังไง นี่ทำเมนูนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะ
อืม
ช่วงหน้าเรายังมีอีกเมนูอ๋อ
อืม
แต่จะเป็นเมนูไหนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อุบอิบอุบอิบ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะทำเมนูที่2กันแล้ว
ใช่แล้ว
ซึ่งคราวนี้ก็ยังคงเป็นอาหารไทยโบราณนะคะแล้วก็มีการนำวัฒนธรรมเข้ามาผสมผสานเข้าด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วจ้ะเป็นอาหารไทยโบราณที่ว่าห้องเครื่องในวังเนี่ยนะก็ยังทำอยู่นะปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า ประทัดล่ม
ประทัดตรงไหนยังไง
ก็จะรูปร่างก็จะแบบคล้ายๆประทัดจะยาวๆใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเผอิญว่า เมนูนี้เนี่ยนะก็อย่างที่บอกว่าโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีมานานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
อืม
เนื่องจากว่าตอนช่วงสมัยนั้นเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยนะคะได้ทำการค้ากับทางประเทศจีน
อืม
แล้วก็เป็นเรียกว่ายุคทองรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ทางจีนเนี่ยเขาก็เริ่มเอาเต้าหู้กับฟองเต้าหู้เนี่ยเข้ามา
อ๋อ
คนไทยเราก็เลยมาประยุกต์ทำเป็นเมนูอาหารนี้ขึ้น
อืม
แล้วก็ ในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยนะคะนี่ อันนี้ก็คือหมูนะคะหมูแล้วก็กุ้ง พูดง่ายๆก็คือว่าเราเอาไส้ของหมูสโลงมาทำ
หมูสโลง
อื
ต่อได้เลย
ม
ใช้ไส้เดียวกัน
แล้วที่เห็นหญ้าอ่อนนี้ล่ะคะพี่พึ่งขา
อันนี้ก็คือ
เป็นต้นหอมป่ะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นต้นหอมนะคะเอาต้นหอมเนี่ยนะคะเหมือนเอาเป็นเหมือน
เหมือนเป็นเชือกป่ะคะ
เป็นเชือกมาผูก นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้เอ๊ะเอ๊ะแช่น้ำมาแล้วหรือเปล่าคะพี่พึ่ง
อันนี้เรา
แช่มาแล้ว
แช่มาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะมาใส่ไส้
พร้อมห่อแล้วนะคะ
งั้นเราทำเลยไหมคะพี่พึ่งคะ
ได้ค่ะอันนี้เอามาโคลาคือเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
เอามาคนละแผ่น
ไข่ประทัดจะทะแลดออกมา
ลูกใหญ่กว่ากัน
ระเบิดประทัดระเบิด
ถึงว่าของหนูน่าจะเป็นประทัดมังกรอีกแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปทอดเลยค่ะ
เสร็จแล้วทำอะไรต่อ ไปทอดเปิดไฟ
แต่แนวนี่ประธานลองฝีมือของพวกเรากันเองนะคะประสบความสำเร็จอยู่นะ
แน่
แต่จะให้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องชิมกันด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะชิมเนี่ยนะก็ต้องลาคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แต่นิดนึงอยากบอกเหลือเกินว่าสนุกมาก สนุกในการทำอาหาร สนุกในการกิน แล้วก็สนุกในการเที่ยวด้วยแต่ว่าถ้าให้ทำตลอดแบบ
ใช่ ใช่
ถาวรเนี่ย ไม่เหมาะกับหนูนะหนูว่าไม่น่าจะรอด
แต่เราว่าก็
น่าจะเหมาะกับลักกี้นะเพราะว่าดูแต่งเป็นเชฟ
ใช่
น่าเนอะแต่เราว่ามันก็ดีนะสำหรับเราเพราะว่ามันทำให้
เนี่ยใช่
อืม
เราเนี่ยได้เรียนรู้วิถีชีวิตเนี่ยของชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาและได้เรียนรู้ถึงบอกว่าประวัติศาสตร์
อืม อืม
อืม
ทั้งสถานที่วิถีชีวิต
อืม
รวมทั้งอาหารการกินที่แบบโอ้โหน่าทานมากหลายอย่าง
ใช่ ใช่
ใช่
มาก
ใช่
อืม
คือพี่จะบอกกับทุกๆคนว่า
ค่ะ
เรามานำเสนอเมนูต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูตำรับ ของทางในวังนะหรือว่าจะเป็นเมนู
ค่ะ ประยุกต์
ประยุกต์พื้นถิ่นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ที่เรานำเสนอไปเนี่ยนะ มันคือว่าตอนช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าเราอะอยู่บ้านกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมแล้วก็การทำอาหารเนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันเป็นกิจกรรมที่ร่วมทำกันในภายในครอบครัวได้
อืม
อืม
แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ คือแบบว่าหยุดอยู่กับบ้านให้มากที่สุดนะคะ เพื่อดูแลตัวคุณเองด้วยนะคะรวมจนถึงคนที่คุณรักทุกๆคน
อืม
และที่สำคัญก็คือเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เรามาช่วยๆกันในช่วงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเชื้อมันจะได้หมดหรือว่าลดน้อยลงอย่างเร็ว
อืม
ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ก็หยุดอยู่กับบ้านทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ร่วมกับครอบครัว หรือว่าจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใส่แมสนะคะ แล้วก็ติดเจลล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่า เว้นระยะห่างทางสังคมไว้นะคะ
อืม
ใช่
เพราะว่าเราอย่าไปใกล้ชิดใครที่เราไม่มั่นใจเลยนะคะแล้วก็ณตอนนี้เราไม่รู้ใครเป็นใครเลยจริงๆนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเราชิมบ๊ายบาย
มาจุดประทัดกันดีกว่า
ก่อนอื่นนี่เราต้องถอดก่อนนะ
ค่ะเดี๋ยวประทัดจะชนหน้า
Thailand World.